นี่นะคะ ขนมที่เราไป trick or treat มาได้ เยอะมากนะคะ คุณแม่เอค่ะ
นาดาค่ะ นาวาครับพวกเรา
พวกเรา A2N
A2N Channel
ตอนนี้นะคะเรากำลังแต่งตัวให้ นาดาอยู่ก็คือการ
ทะเล
เอา อายไลเนอร์คุณแม่ มาทาเล็บสีดำให้นาดานะคะ เพราะว่าอ่ะนิ้วโป้งออกมาลูก เพราะว่าจะได้เข้ากับธีมนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูชุดเต็มๆของนาดาหลังจากการที่แต่งว่าเป็นยังไง ของนาดาเป็นอย่างนี้ เป็นชุดเจ้าหญิงสีดำดำแดงแดง แล้วเขาก็ใส่หน้ากากทาเล็บสีดำ ปากสีแดงนะคะ นี่ <laughs> เขาทำปากจู <laughs> ของนาวานะคะ นี่ก็จะเป็นชุดแบบนี้นะคะ ที่คุณย่าแต่งตัวให้อยู่ เป็นชุดเกราะหน้ากากสีแดง แล้วก็เป็นขวานแบบนี้นะคะ เราจะไป trick or treat กลางวันกันนะคะ ที่นี่เขาจะมีกลางวันก่อนคือวันที่ 29 แล้วก็จะมีกลางคืนคือวันที่ 31 นะคะ ตอนนี้เราถึงสถานที่ที่เราจะไป trick or treat แล้วนะคะ นี่ ร้านนี้เลยร้านแรกเลยเราจอดรถแล้วก็เป็นร้านแรกนะคะ นี่นาวาหันหน้ามาสิครับ โอเค สุดยอด ไปเลยนี่นะคะร้านแรก <laughs> มีคนมองสองคนนี้ด้วย <laughs> นาวาไปเลย <laughs> Thank you นี่ร้านแรกนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ นี่เขาให้มาแล้ว อันนี้เราเจอไดโนเสาร์ด้วยนะคะ นี่ไอ้ไดโนเสาร์ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเจอไดโนเสาร์ด้วยเจ๋งอ่ะ นี่นะคะ เต็มเลยเห็นไหมทุกคนนี่คนที่ใส่หน้ากากด้วย นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ นาวาเข้าไปเลยครับ ตามหลังเข้าไปนะคะ นี่เราจะไป
Let's wait for Grandma to come out and then we're gonna go up.
นาวาครับนาวาต่อแถวครับแป๊บหนึ่ง ไป นี่นะคะ เราก็ไป นี่มีคนแจก ว้าวนี่น่ากลัวมาก thank you thank you นี่นาวาเขาใส่หน้ากากไม่ได้เลยเพราะว่ามองไม่เห็นนาวาหันมาสิลูก ผมไม่ได้เซ็ตด้วยนะคะ ก็จะถือขวานกับไอ้นี่ไป โอเค โอเคค่ะ
โอ้ยใครใส่หน้ากากไป
นาวาเขาใส่แล้วเขามองไม่เห็นนะ คุณแม่ก็เลยใส่เอง ร้านนี้นะคือต้องต่อแถวเลยเพราะว่า คนเยอะมากนะคะร้านนี้คนเยอะมาก คนเยอะมากคนเยอะมาก ทางนี้ครับคนนี้บอกว่าไงนะครับ Thank you ถอดหน้ากากแล้วนะคะเพราะว่ามองไม่เห็นนะเป็นไงครับได้เยอะยัง ได้เยอะแล้วนะนี่ของนาวานะคะได้เยอะแล้วนะนี่ เดี๋ยวไปต่อนะคะมีเยอะมากสนุกไหม
สนุก
สนุกได้เยอะยังไหนไม่ดูดิ นี่ของนาดาก็ได้หลายอันแล้วนะคะแล้วก็ไปกันต่อนะคะนี่นะคะนี่ กอดไหมกอดไหม ก็ได้ <laughs> ก็ได้โอเค <laughs> คนนี้จัดเต็มมาก นี่กำลังต่อแถวอยู่ เอ้ยมีควัน <laughs> ว่าเป็นรถนะคะเห็นไหมเขาก็จะมีผีอยู่ในรถนะนี่ อันนี้เท่มากเลยนะนี่โอ้โหสุดยอดอ่ะ <laughs> เราเจอซูเปอร์ฮีโร่ด้วย Thank you โอเค Thank you เข้าไปในร้านนี้กันนะคะข้างในเนี่ยผีเยอะมาก คือก็ต้องต่อแถวก่อนนะ
เฮ้ยดาดาเอามงกุฎเอามงกุฎ
อุ้ยเอามาอัดมา เอามาอัดมาน่ารักมาก ไปแล้วเราดูกันว่าข้างในนี่มีอะไรนะคะอุ้ยข้างในนี่ผีเต็มเลยอ่ะ ว้าวอุ้ย เท่ เท่ นาวาไปขอเขานะคะ อุ้ยมินเนี่ยนน่ารักมาก โอเค โอเค thank you Thank you <laughs> Thank you เป็นการเดินข้ามถนนที่ แปลกตามากๆ <laughs> แม้ทุกคนก็เขาจะแต่ง Thank you คือหมดพอเดินหมดถนนนะคะฝั่งหนึ่งแล้วก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก็เดินขึ้นไปกลับไปที่เดิมได้เลยนะ Thank you อ้าว Thank you
เข้าไปข้างในเฮ้ยลูก
นาดานาวาเข้าไปข้างในไหม
ข้างในมีไอศครีม
มีไอศครีมนาดานาวามีไอศครีม
เข้าไปข้างในมีไอศครีม ให้ฟรีเหรอ
โอเค ร้านนี้นะแจกไอศครีมด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ Thank you. เป็นการข้ามถนนของเราซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็สัตว์ประหลาด <laughs> แปลกๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ดาเขาทานแล้วนะในถังเขาของนาวาเขาก็ คือตอนนั้นเขาแถวยาวมากนะทานแล้วนี่ทานแล้วทานแล้วเดินครับ นอกจากเขาแจกช็อกโกแลตแล้วนะคะก็มีอาหาร นี่นะ อร่อยไหมคะนาดา นาดาอร่อยไหม อร่อยอยู่นะ เป็นซุป เดินนานนะหิวนี่นาวาเป็นถ้วยที่2แล้ว <laughs> กินเอาอิ่มเลย เจอสโนไวท์ด้วย มันได้แค่นี้เลยเนี่ย มันต้องรอให้มันมืดก่อน
ใช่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 มันจะได้เป็นแสงสว่าง
อันนี้ของนาวาอันนี้ของนาวา นาวาถือไปด้วยนะลูกเอาไปกลับบ้านได้ ของนาดาเป็นไงฮะอันนี้ข้างในเขาก็จะมีไฟนะมีไฟข้างใน แล้วก็เปิดไฟได้ โอเค จากที่เราเดินนะคะเขาจะมีให้ตั้งแต่ประมาณเที่ยงนะจนถึง4 โมงเย็นก็เดินได้คือจะเดินกี่รอบก็ได้นะคะเพราะว่าคนมันเยอะแล้วก็สนุกดีนะคะเป็นฮาโลวีนครั้งแรกของเด็กที่มาเดินแบบนี้เลยนะคะนี่สนุกมากวันนี้ขนมเต็มเลยนะคะนี่นะคะเรากลับถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะมาเทกันว่าเราอ่ะไป trick or treat อ่ะได้ อะไรมาเท่าไหร่ก็ของนาดาก่อนนะได้มาเยอะไหมลองเทเลย ว้าว <laughs> นี่นะของนาดานะเยอะมากนะคะนี่ก็คือแบบมันก็มีทั้งของเล่นแล้วก็ลูกอมสติกเกอร์แล้วก็เขาก็ได้เป็นสิ่งประดิษฐ์เป็นอันนี้มานะคะนี่อันนี้ของนาดา เยอะมากเลยนะคะต่อไปเป็นของนาวาค่ะ นี่ของนาวานะคะนี่นาวาลองเทเลยครับ ของนวาเป็นดินสอด้วย โอ้ เยอะมากเหมือนกันนะนี่ก็จะกระจายเต็มเลยนะคะของนาวานี่แสดงคือเราก็ได้มาคือมันก็มีทั้งของเล่นแล้วก็ขนมนะคะนี่เยอะมากเยอะมากเลย ไปแล้วนะคะคลิปนี้ที่กอทีค่ะ